วันนี้ผมมีหน่อไม้นะครับ ซึ่งไปเอามาจากที่บ้านนะครับ เป็นไผ่กิมซุงนะครับ ตอนนี้ต้มใบยะนางเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นซุปหน่อไม้ครับ เพราะว่ามีเยอะครับ แล้วมันเหลือ เดี๋ยวปรับเมนูมั่ง เดี๋ยวเราไปทำซุปหน่อไม้ กันครับ ไปครับ มาครับ เรามาเริ่มทำกันครับ ซุปหน่อไม้ ผมใส่ปลาร้านิดนึงครับ อันนี้ปลาร้าขวดนะครับ แล้วผมก็จะเอาหน่อไม้เนี่ยครับ ที่ซอยสับแล้วนะฮะอย่างเงี้ยเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยครับเอาไปรวนครับรวนเพื่อที่จะให้ปลาร้ามันสุกอีกทีด้วยนะครับ ผมจะใส่น้ำ ต้มหน่อไม้นะน้ำใบยะนางเนี่ยครับไปสักหน่อยครับ ตอนนี้มันเดือดสุกแล้วหอมแล้วครับปลาร้าน่าจะน้ำปลาร้าน่าจะสุกแล้วแหละสุกแบบสะอาดแล้วนะฮะผมปิดไฟครับ ทีนี้ก็ใส่ข้าวคั่วครับ แล้วก็พริกป่นสัก ประมาณ1ช้อนนะครับไม่ได้ทันได้กรองนะไม่ทันได้ตวงครับ น้ำปลา เมื่อกี้ใส่ปลาร้าไปแล้วน่าจะมีความเค็มแล้วนะครับแล้วก็ ผักชีฝรั่งต้นหอม หอมแดง มะนาวครับ แล้วเราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตอนนี้หอมข้าวคั่วมากเลยครับ นี่ซุปหน่อไม้ของผมเป็นเมนูเพิ่มเติมนะครับเมนูดัดแปลงจากหน่อไม้ที่บ้านเราที่เราเอามาทำนะครับเอามาต้มใบยะนางเฉยๆนะครับมันก็ กินกับ น้ำพริกกินกับอะไรมันก็เริ่มจะเบื่อครับก็เลยทำเป็น ซุปหน่อไม้เลยครับโอ้โหน่ากินนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ซุปหน่อไม้ครับ สวัสดีครับ